ว่าเมื่อกี้เห็นตัวเองในซีรีส์จากความพยายามของเราทุ่มเทมาแบดีใจดีใจครับดีใจเขินๆนิดน,น,นึงครับแต่ก็ดีใจดีใจมากครับคืออย่างที่บอกคือตอนถ่ายอ่ะยอมรับจริงๆว่าเป็นเรื่องที่ถ่ายทําแบบเดือดมากเดือด mm hmm. จริงๆ,ๆแบบว่าทุกคนแบบใส่เต็มเต็มที่แล้วแบบมันเชื่อว่าทุกคนก็เหนื่อยแหละทุกคนก็เหนื่อยกันมามา,มากๆเหมือนกันแต่พอได้เห็นล้วแบบรู้สึกว่า ความเหนื่อยหรือความทุ่มเทที่เราได้ใส่มันลงไปและทีมงานทุกคนได้ใส่มันลงไปมันแบบหายเหนื่อยมีใจดีใจที่แต่ละคนชอบด้วยพี่ยิ่งสำหรับซีรีส์นี้เป็นตัวละครที่ด้องทำความเข้าใจยากกว่าเะค่อนข้างยากเลยล่ะครับยากยากมากด้วยล่ะครับเพราะว่ากว่าจะเวิร์กช็อปนะเพราะว่าเวิร์วช็อปกันมานานมากแบบวีคหนึ่งแล้วก็ติดตึกติดติดกันแบบว่าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เวลาเวิร์กช็อปมันค่อนข้างนานก็ เหมือนกว่าจะเจอตัวละครกว่าจะค่อยๆหาตัวละครกว่าจะดีไซน์ตัวละครออกมาให้มันกลายเป็นโจเองเป็นหมิงเองหรืออะไรเงี้ยมันผ่านโปรเซสเยอะมากเนี่ยตัวละครหมิงกัหรับกเงไงบ้างอะไรก็สำหรับผมนะโอ้โหหมิงเป็นคนที่แบบขึ้นสุดลงสุดมากๆคือแบบคือไม่มีใครเอาอยู่เห็นว่าเป็นคนที่ไม่คอมโบ์ไม่ไม่ ไม่จะหากึ่งไม่หากึ่งกลางแน่นอนฉันจะเอาก็คือจะเอาหรือะอ,อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้พูดโตรงๆว่าแตกต่างก,กับแตกต่างก,กับตัวเองมากๆเลยเพราะาเราเป็นคนแบบเหมือนเราเป็นคนคนคอมโพมายส์มากเป็นคนกลางอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันเลยแบบทําให้กว่าจะค่อยๆเจอตัวละครเนี่็ทํากันบ้านมาค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันแต่อีพีหนึ่งที่เราดูเมื่อกี้เล่นถึง,หง,งเหมือนกันนะต้องรอดูอีทีต่อต้องรอดูอีทีต่อไปอ่ะสำหรับภูมินะตัวละครกู จเป็นรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เล่นไปเล่นมาแล้วน่าสงสารกว่าจะทําความเข้าใจว่าว่าโจแบบมีความคิดต่อสิ่งนี้สิ่งนี้ยังไงก็ใช้ระยะเวลาเยอะอยู่มันต้องใช้ความเข้าใจเยอะมากครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจผมรู้สึกว่ามันจะถ่ายทอดออกมาไม่ได้ว่าแบบสิ่งนี้มันมีผลกระทบยังไงกับเราบ้างใช้อาศัยการเวิร์กช็อปเยอะมากๆเยอะที่เราใเวิร์กช็อปใช่เวิร์กช็อปกันแบบเยอะแล้วเขาต้องมีทำเขาต้องมีแอคชั่นด้วย เรื่ตัวโตอย่างเงี้ต้องมีแอคชั่นมีสตันต้องไปซ้อมต้องไปฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ฟกช้ำน้ำเขียวมาเยอะเหมือนกันแล้วก็แล้วก็บางวันอย่างเงี้ยที่ผมพูดไปตอนอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยก็แบบว่าบางวันมาถึงมาถึงเจอครูอย่างเงี้ยคูม,มาแบบโอ้โหอิดโรยมากแบบว่าซ้อมมาทั้งวันของวันก่อนแล้วก็มาอีกวันหนึ่งเพื่อม,มาถ่ายหรืออะไรเงี้ยคือแบบยอมรับยอมรับ,ยอ,รบ,ย,อรบยอมรับใจบเลยเออเออโวยกันเองเนาะเออต้อไม่โวยกันเองแล้วใครจะโวยเรา ตัวละครตัวนี้แบบไงฮะโจอไอโจอก็ยังหมายถึงเรื่องสตาร์น,<ต>น <ะ S 1> อีกไหมเรื่องสตาร์นต้องคุ้มเทมากคุ้มเทมากครับเพราะว่าคือเรารับบทเป็นสตาร์นก็อยากให้มันออกมาเหมือนที่สุดเพราะว่าการที่จะเป็นสตาร์นได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะหนึ่ง<ม>คืออาชีพจริงๆเขาต้องทําแทนนักแสดงที่แบบว่าเฮ้ยไหนจะเสี่ยงไหนจะอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าต้องให้เวลากับมันมากๆแล้วตัวผมเองก็ไม่ได้มีพื้นฐานในสตาร์นเท่าไหร่นะครับก็เลยไปไปเวิร์กช็อป ชอบเยอะเลยครับแต่ว่าบางวันตั้งแต่เช้าถึงแบบเย็นเลยเรียว่าอิดโรยจริงๆครับเหนื่อยตึงไปหมดครับขาเออความยากสุดจริง<ๆ>ครับความยากสุดรอครับถ้ายากคุณให้มันมีสองสองเรื่องก็คือเรื่องอารมณ์แล้วก็เรื่องสตานเพราะว่าเพราะว่าเรื่องของอารมณ์เนี่ยผมรู้สึกว่าหมิงครับโจม,มันมีความซับซ้อนในตัวเยอะมากมันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากจนจนทำให้บางอย่างเนี่ยมันมันไม่ได้สแสดงออกออกไปอย่างตรงไปตรงมามันมีเรื่องบางอย่างที่ทำออกไปแล้วก็อย่างสตารเนี่ยรู้สึกว่า มันฉากมันอลังการมากครับด้วยแบบว่าพี่ผมด้วยพี่จีจ้าที่มาดูแบบว่าชอบให้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้มันมันต้องใช้ระยะเวลาซ้อมเยอะแล้วก็อยากให้มันออกมาสวยที่สุดแล้วก็เต็มที่กับมันที่สุดะอยูรัยากมันอยู่ที่ซีนารลมไหมครับผมว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นซีนารมล์ครับคือคือคือหมิ่นเองอ่ะมันแบบมันมันไปสุดในทุกคาน่ะเป็นว่าโกรธก็คือโกรธสุดเสียใจคือเสียใจสุดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบความยากที่ที่ต้อง ที่ต้องบางครั้งต้องเก็บไว้ข้างในมากๆอะไรเงี้ยจนมันโอ้ตอนตอนตอนเล่นหรือว่บซีนดราม่ามากๆอย่างเงี้ยก็ผมใช้ใช้ใช้เอเนอร์เยอะเยอะมากจริงๆมันแบบพอพอคัดพุกได้พุกคือแบบหมดเหนื่อยเวลาเข้าดราม่ากันพออเอเออ มาเอ็นซีก็ไม่เบาแล้วนะครับลองเทคเลยครับถ่ายอยู่สามชั่วโมงแล้วสิเนี่ยคือมันข้างอย่างที่บอกข้างบนมันเป็นแบบว่าตัดังใช่ไหมครับเพราะงั้นมันไม่เสร็จใหม่หมดเลยร้อนมากครับก่อนจะถอดเสื้อกันเหนียวติดตัวหมดเลยก็เชื่อว่าพี่เป๊ปดีไซน์ไว้สวยงามอยู่แล้วครับในฉากไม่ว่าจะเป็นฉากเอ็นซีหรือฉากอื่นใดๆหรือฉากในการเล่าเรื่องใดๆก็อยากให้ได้รอติดตามการเล่าเรื่องของพี่เป๊ปเหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าภาพที่เล่าออกมามัน มันเหมือนงานศิลปะใช่ครับมันเป็นงานศิลปะทุกตัวละครมันมีสิ่งที่ทําให้ตัวละครนั้นกระทําแบบนั้นนะครับไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆมัจะแบบว่าโบ๊ะบะวะโบ๊ะอะไรกันเลยอะไรนะรู้สึกว่ามันมันมีข้างในใช่มันมีข้างในเยอะมากๆแต่เปิดไป EP แรกก็คือ EP เอาอยู่เลยนะเป็นไงวะเมื่อกี้ได้ดูความรู้สึกของเราของทีมงานตอน NC NC แรกดูเนี่ยครั้งที่สองไปเต็มตัวครับเต็มตัวแต่พูดมาแอบแหวกแหวกม่านดูอยู่ครับยากดูเฉินเฉินนิดนึงครับแต่ว่าก็ พอมาดูตัวเองก็แต่ตอนที่เล่นอ่ะคืออันนี้ความแตกต่างคือตอนตอนตอนเนี้ยเขินแต่ว่าตอนที่เล่นอ่ะมันแบบมันเป็นตัวละครสุดเลยแล้วเราดีใจมากมาที่แบบว่าเออมันไม่หลุดเลยเพราะตอนเล่นไปแบบมันไม่รู้ครับว่าเล่นไปยังไงเพราะว่าตอนนั้นมันก็เป็นเป็นตัวนั็นตัวละครให้มันังไปถึงอยากดูมันมันมีเยอะกว่านี้อีกไหมครับในเรื่องนี้ที่ที่หนักหน่วงกว่านี้อีกไหครับเลิฟซีเหรอครับมีแน่นอนครับมีแน่นอนครับ มีแน่นอนครับก็ต้องรอติดตามเดี๋ยวมีแน่นอนครับไม่ไม่เบาครับไม่เบาครับไม่เบาแต่ที่นี่ก็เหมือนขบรถเจอครบรถครับคขบรมากแซมแซมคอมมเดี้แฟนตาซีคอมเมดี้เล็กน้อยเบาเบาคือคือตอนถ่ายเหมือนจะไม่มีคอมเมดี้หรอกว่าพอพอดูขบรถมันก็มีความคอมเมดี้คอมเมดี้มันน่ารักมันมีควัมน่ารักไหนคอนดันที่ยังไงภาพในซี่ที่ออกมาก็ดีขึ้นเยอะเลยครับผมดีขึ้นเยอะเลยครับแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ยังอยาก ให้ทุกคนได้รอติดตามจนจบ12กอ EP เนาะทางไอชีอชด้วยก็รู้สึกว่ามันมีอะไรอีกเยอะมากๆที่ยังไม่ยังไม่ใครได้เห็น,หนมันเป็นนวิอยา่ที่แบบว่าอ่านเยอะมากๆๆคแล้วมรานกรัดตัวนนักแสดงขาขาขทีททง่ได้มาจาบครับ้ึกากดดันแหละครับเอาจริงๆก็กดดันแหละครับแล้วก็รู้สึกว่าด้วยความกดดันเนี้ยมันนาให้เราใส่ออกมาได้สุกมากขึ้นแล้วเราเรารู้สึกว่าเราทำกันบ้านมาดีมากๆในระดับหนึ่งแล้วก็บวกกับเวิร์กช็อปที่เยอะมาก ก่อนที่จะเริ่มถ่ายมันคิดว่าเตรียมตัวมาพร้อมพร้อมมากๆเลยครับขอโนะครับขออภัยเขาเป็นงานที่แบบมีคนอ่านเยอะที่สุดแค่นี้แต่เราเป็นมาเป็นตัวแทนในการแสดงไงเรืออก็ตอนแรกคผมไม่ค่อยได้แบบสนใจทางด้านไหนผมแค่รู้สึกว่าบทมันน่าสนใจแล้วก็แบบเหมือนผมชอบแสดงในแบบอยากเล่นอยากอยากลองมากเพราะว่าแบบ มันมีความเลือดลากซับซ้บอนแล้วก็รู้แค่ว่าเกเป็นนิยายดังอะไรย่างเงี้ยแต่พอถ่ายเสร็จครับถึงถึงได้รู้ว่าโอ้ยสเกลมันใหญ่กว่าที่เราคิดมากหลังจากนันน้นก็จะกดกันแล้วครับโ <c oughs> ชคดีที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าเป็นลวงลึกขนาดนั้นแ,แรกไม่ใช่ใช่ไหมว่ากดกัน <c oughs> แต่สุดท้ายคือเส้นเรื่องมันดูง่ายย่อยง่ายเนอะย่อยงายย่าย,งายครับย่อยง่ายแน่นอนครับผมแล้วก็เชื่อว่าคนที่ดูอ่ะก็จะเอาแต่ช่วยโตมากๆากไปช่วยหมิงด้วยตอนหลัง ครับต้องรอติดตามครับครับรอติดตามครับโอเคงั้นฝากซีรี้เรื่องนี้กันเอาเลยเราก็ต้องฝากซีนี้เรื่องนะครับเรื่องไมซ์นูนตัวใหม่ตัวนะครับออกอากาศทุกวันสุกเวลา2องทุ่มนะครับที่แอปพลิเคชันไอชิเน่แล้วก็เว็บไอคิวเด็กคอมครับครับผมก็ฝากเอาใจช่วยการแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนเต็มที่มากๆก็อยากให้ทุกคนที่ได้ดูรับรู้ถึงความเต็มที่นี้ไปด้วยนะครับนะครับคุณแม่เอ็นเตอร์ถ่ายรูปค่ะ